สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทำหมกหน่อไม้ใส่หมู3ชั้นนะคะ ฉบับเด็กหอเนาะ เราก็จะเอาหมู3ชั้นลงไปผัดนะคะ ให้พอหอม ต่อไปก็จะมีเครื่องแกงนะคะ ที่น้องไม้ตำไว้นะคะ ก็จะมีตะไคร้ กระชาย หอมแดง กระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ตำแล้วเราก็จะมาผัดใส่กับหมู3ชั้นนะคะ ผัดจนหอมเลย ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะใส่น้ำใบยะนางนะคะ นี่อันนี้ซื้อมาจากตลาด ใส่ไป พอท่วม พอท่วมหมูอะค่ะ ไม่ใส่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็จะมีข้าวเบือนะคะ หรือข้าวเหนียวที่เรา แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาตำให้ละเอียดนะคะ น้องไม้ก็จะใส่ข้าวเบือลงไปด้วย นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ที่ต้มแล้วนะคะ ชอบเยอะชอบน้อยก็ใส่ไปเลยค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะมากนะคะ เป็นแบบเมนูที่ทำง่ายอยู่นะคะ ส่วนตัวเนาะ ทำง่าย ก็จะมีแค่หน่อไม้ หมูก็ตามใจชอบ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เครื่องปรุงก็จะมีแค่ผงชูรส ปลาร้า เกลือนิดหน่อยนะคะ นี่ไงข้าวเบือที่น้องไม้บอก น้องไม้ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ ให้มันเหนียวนิดนึง ชอบเหนียวมากเราก็ใส่เยอะนะคะ แต่เวลามันเหนียวแล้วแบบเราเอามากินกับข้าวเหนียวนะทุกคนมันแบบฟินเฟอร์เลย เราต้องคนบ่อยๆนะคะ มันจะติดก้นหม้อเนาะ เพราะปกติเราทำหมกหน่อไม้เราจะห่อใส่ใบตองใช่ไหมล่ะ มันนึ่งแล้วมันก็จะหอม แต่นี้เราอยู่หอหรืออยู่แบบ อยู่บ้านอะอยู่ที่มันไม่สะดวกที่จะมีใบตองเราก็จะหมกหม้อนะคะ อันนี้น้องไม้ก็ใช้เป็นหม้อไฟฟ้านะคะ เครื่องปรุงก็ตามนี้เลยค่ะ ผงชูรสนะคะ ใส่เยอะก็อร่อยนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก เพราะว่าในปลาร้าเราก็น่าจะมีพอสมควร ส่วนตัวไม่ใช้ฝาแดงนะคะ อร่อย หอม เราต้องค่อยๆใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป เพราะว่า ถ้าข้าวเบือเรามันเหนียวขึ้นมาแล้ว มันจะทำแบบให้รสชาติมัน เค็มขึ้นมานิดนึง เราต้องค่อยๆปรุง เราก็ต้องให้หมูเราสุกนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือหมั่นคนบ่อยๆหน่อยนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้คือติดก้นหม้อแน่นอน ค่ะ อันนี้ก็มันมืดเกินไปนะคะ ห้องน้องมายด์ก็เลยแบบเพิ่มไฟนิดนึง เปิดแฟลชเนาะ นี่เห็นไหมมันติดหม้อ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะชิมรสชาติอะไร หรือใครชอบลูกโดดนะคะ หรือพริกอ่อนพริกอะไรพริกเขียวอย่างนี้ก็ใส่ลงไปตอนนี้ได้เลย อันนี้คือ หอมมากทุกคน มันจะบอกว่ามันหอมมาก อันนี้เติมน้ำปลานิดนึง นี่ เราก็เช็คดูว่าหมูเราสุกหรือยัง ข้าวเบือเราสุกหรือยัง มันเข้าน้ำเข้าเนื้อมันเหนียวขึ้น เราก็ชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าได้แล้วเราก็จะปิดไฟ ใส่ผัก อีตู่นะคะ หรือใบแมงลักนั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ ตามด้วยใบแมงลักนะคะ ใส่เยอะก็หอม ชิมละ ชิมละ อร่อย อร่อย อร่อยมาก ทำเอง ชมเอง ชิมเอง นี่ น่ากินไหมคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ